อัน โยว่าใดล่ะ เว้าหลายแล้วผู้เว้า เว้าหลายบ่ได้เอาขอ ทุกคน ผู้ใดไปก็ ทำประโยชน์ให้ ดีที่สุด เพื่อความ เจริญของผู้ทำเอง บ่แม่นเพื่อความเจริญของประเทศ แต่เอาทำดี ได้ไปก็ ทำให้มันดี เป็นความเจริญของเฮาเอง บ่แม่นของผู้อื่นนั่น มันของประเทศ เป็นความเจริญของเฮาแต่ทำบ่ดีก็คือเฮาได้ยินอยู่ล่ะ ออกไปทั่วโลก นั่นล่ะอันทำบ่ดีเป็นจังซั่นนะ มันเล็กๆน้อยๆก็คือกัน ทำบ่ดีก็เอาโลด เวลามันบ่ให้ผลคือบ่เป็นหยัง เวลาให้ผลมากอะ หนีหัวซุกหัวซุน บ่มีวังสินอน เล็กๆน้อยๆก็มีโทษคือกัน ฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลาย ก็ใช้เป็นประโยชน์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ได้มาด้วยความ ดี บ่ได้มาด้วยความอยาก บ่ได้มาด้วยการแสวงหา ได้มาเอง บ่เคยว่าไปขอ นำผู้นั้นผู้นี้บ่มีเฒ่าแก่เอามาให้ มีแต่ ชาวบ้านเฮาผู้ละ20 บาท30 บาท แต่ว่าหลายคนมันหลายเอง เพราะว่าบ่ได้ใช้ ข้าวก็มีกิน บ้านก็มีอยู่ เสื้อผ้าก็บ่อึด ยาก็บ่อึด จักสิเอาไปเฮ็ดหยังบัด ถ้าตายบ่เอาไปนำบ่ได้ก็เลยเสียดาย <laughs> ก็เลยให้ทาน ให้ทาน ยามเจ้าของยังอยู่ ให้เห็นด้วยตาเจ้าของ ให้ด้วยมือเจ้าของ ยามเฮาตายไป เมื่อยามตายแล้ว ให้เดี๋ยวนี้ก็เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ บ่แม่นตายแล้วมันสิได้บุญ บุญวัฒนธรรมได้โลด ได้อยู่ใส่อยู่ใจ ใจสิเป็นผู้รู้จัก สัมผัสอาการของบุญ ทำชั่วคือกัน ใจเป็นผู้สัมผัส ผลของบาป ลองเฮาด่าผู้ใดผู้หนึ่งมึงดู ดีบ่ดีก็ปากแตกเลยนะเนี่ยให้ผลทันตา <laughs> นี่แหละความดีความชั่วให้ผลคือกัน ทำอยู่ในบ้านก็เป็นบุญทำอยู่วัดก็เป็นบุญคือกัน ฉะนั้นเฮา เกิดมา ชาติหนึ่ง มีอายุบ่กี่มื้อ ถ้าเทียบเมืองสวรรค์ก็บ่พอมื้อ ทุกคนก็ต้องจากโลกไป สิ่งที่ดีที่สุดคือสมบัติ สมบัติที่เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เฮาต้องการหยัง อยู่ในโลกก็ต้องการ ลาภยศสรรเสริญ ต้องการสมบัติเงินทอง เฮาก็หาได้สิ่งเหล่านี้ แต่ว่าในโลกอื่น หลังจากสิ้นลมหายใจ เฮาไม่มีโอกาสในข้างหน้าที่จะทำ มีแต่ปัจจุบัน ทำปัจจุบัน เพื่อประโยชน์ในอนาคต ว่าอนาคต หลังจากสิ้นลมหายใจ บ่รู้ว่าอยู่ไส ยกไสวังเฮาสิไปบ่รู้จัก เพิ่นว่าสวรรค์ นรกสวรรค์จักอยู่ไส บ่มี แต่ผู้รู้เพิ่นว่า ใน ห้วงจักรวาล เฮาเหลียวขึ้นฟ้าเหลียวเห็นฟ้าแหล่ๆเหลียวก็เอิ้นว่าฟ้าสุด แต่ที่จริงบ่มีที่สิ้นสุด เพิ่นว่าสวรรค์อยู่สูงขึ้นไปข้างบน ต่อกันขึ้นไปเรื่อยๆห่างกันไป สั้นละ 84,000 โยชน์ มันสิไกลปานใดวะนะ ว่าเฮาสิไป ยานอวกาศขี่ไปบ่ฮอด นรก อยู่ทางล่าง เฮาบ่เห็นนะมองบ่เห็น แต่ว่าความดีและความชั่วที่พาเฮาไป คือบุญกับบาปถ้ามีบุญ ก็ไปสู่ที่ดีถ้ามีบาปก็ไปสู่ที่บ่ดีนั่นเฮา เกิดมา ถ้าพยายามทำให้ดี เพราะว่า เฮาเป็นมนุษย์ เดี๋ยวมีจิตใจสูง มีร่างกายควรแก่ การทำคุณงามความดี บ่เหมือนสัตว์อื่นบ่มีโอกาส เบิ่ง เว้ามันหยาบเนาะคือหมา เหม็นปานใดก็บ่รู้จัก ผิดกันปานใดกับคนเฮา ก็จิตใจอันคือกันนี่แหละ แต่ว่าสติปัญญาบ่มีคือคน เลยบ่รู้จัก เหม็นก็บ่รู้จักกินก็ได้ นี่ที่เฮาถือกินซื่อก็ แย่แล้วว่าเนี่ยเพิ่นจึงว่าเกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐ นั่นอย่าให้มันตายไปก่อน ต้องตักตวงเอาประโยชน์ ให้ได้สูงสุด ถึงเป็นโอกาสดีของเฮาแต่ละบุคคล เพราะว่าเฮามี สมบัติเป็นมนุษย์สมบัตินี่ล่ะ ฉะนั้นทุกคนจงพยายาม สร้างเอาแต่ความดีความสุขเจริญของเจ้าของ ภายหน้าเฮามองบ่เห็น มีแต่มื้อนี้ มื้ออื่นบ่มี บ่ฮอดจักเทื่อมื้ออื่น นั่น ฉันมื้อนี้จึงทำให้ดีที่สุด เพราะว่ามีโอกาสแล้ว
หลวงปู่จุลา ชื่อฉายานามสุธัมโม บารมี งดงามสุโขเป็นบุญยิ่งนักได้มา กราบไหว้ หลักธรรมคำสอนเป็นดังหนทางส่องแสงนำใจ จากบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่โปรดคุ้มครองภัยปัดเป่าความจน เป็นบุญบันดาลที่หลวงปู่ท่าน ได้ส่งเสริมด้านการศึกษา หลวงปู่ช่วยเติมแบ่งเบาภาระ ครอบครัวที่ลำบาก มอบรถกู้ภัย ให้หน่วยอาสาใช้ครายามยากทุกแรงศรัทธา ผู้คนรู้จัก หากขอพรใด ให้สมปรารถนา วัดป่าอนันตคุณ ผู้คนร่วมบุญให้หลั่งไหล กราบไหว้ขอพร คุ้มภัย สิ่งที่ร้ายๆขอให้ไกลห่าง หวังพึ่งใบบุญของร่มโพใหญ่นี้ไปอีกนาน โรคภัยทุกโศกขอให้พ้นผ่านลูกไหว้ขอพร ด้วยใจ ศรัทธา กุศลนำพา ให้ลูกได้มากราบไหว้ เคารพบูชา เลื่อมใสเป็นที่ยึดใจ ให้ทำความดี อนันตสารคุณพระผู้บุญคู่บ้านเรานี้ขอพรหลวงปู่โปรดช่วยลูกทีให้ลูกมั่งมีร่ำรวย อีกคน วัดป่าอนันตคุณ ผู้คนร่วมบุญให้หลั่งไหล กราบไหว้ขอพร คุ้มภัย สิ่งที่ร้ายๆขอให้ไกลห่าง หวังพึ่งใบบุญของร่มโพใหญ่นี้ไปอีกนาน โรคภัยทุกโศกขอให้พ้นผ่านลูกไหว้ขอพร ด้วยใจศรัทธา
ชีวิตนี้มีหวังยังต้องเกิด รีบทำเถิดต้นทุนบุญกุศล บุญจะตามลิขิตชีวิตตน ติดตามตนต่อไปในโลกา อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ ไม่เกิดโทษแก่ตนพ้นสงสาร มีบุญมากสุขมากไม่ยากใจ จงทำไว้เป็นมงคลแก่ตนเอ่ย
อนุทินชีวิตท่าน สมภารทรงลงจุติ ตามวิถีทางเที่ยวเอิ้นว่าบารมีปอง ท้องตกดินยังใส่มง คงว่าบ่คือกลัว หน้าที่บ้านหนองหัวงัว ต่อโคกสีพี่น้องหุ่มซุ้มสันนั่นหักห้อง อำเภอเมืองจอขอนแก่นทุกท่านยอม หูเสือลือขนาน เป็นทินฐานภูมิลำเนาหลวงปู่เฮาแต่เดิมพูน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ อนันตสารคุณบรรพชาอุปสมบทเมื่อ ปี 2514 องค์ผู้ทำหน้าที่ อุปชาเท่านั้นคือหลวงปู่ฝันเพิ่นสั่งสอน ตัดใจนี้หอมหอนเข้าสู่หงโพธิสัตว์ในทำนองคลองวัดบ่ฮอนทำให้ดำเปื้อน เพียรพยายามตามรอยไทยด้วยวิญญาณกายใจถวายไว้ใต้เบื้องฟ้า ย้ายมาอยู่วัดป่า อนันตคุณให้อุ่นเอื้อเหนือไตได้เพิ่งเอา ตั้งแต่ปี 2530 จนหอดเท่า ทุ่มเทยางอุตสาหา พัฒนาปรับปรุงให้หุ่งเฮืองประเทืองแควน บ้านหัวนาบ้านหนองแปน พร้อมเพียงกันโดยทวนนามวนทายกทายิกาบ่ขวางทางวังก้าวตาย ซื้อที่ดินแปลงไม้ ขุดสารองรับน้ำยามแรงได้สุ่มเย็น เวียกบ่เว้นทุกอย่างทั้งเบาหนักปลูกยูคาสักทองตั้งว่าหลายพันต้น ขันติทนเสมอดำทำตนให้มีค่า ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเจ้าคณะอำเภอหนองเรือเจ้าคณะอำเภอบ้านฝาง เป็นพระอุปัชฌายะวัดป่าอนันตคุณนี้บารมีที่สรรสร้างจงนำทางให้แพ้วพอง ในวันที่ 29 มิถุนาที่ทำทุกซ้ำสันแต่หันหน้าเข้าซื่นสม น้อมนมัสการกราบก้ม ด้วยคำว่าศรัทธาสุด ดุจโพธิ์ทองของชาวพุทธได้เบ่งใบขยายการ สุขสำราญอยู่นั่นเนิน อย่าเขินขาบนพาหง เราพุทธศาสนิกาชนทั้งหลาย ยกท่านไว้ที่สูง พร้อมบูชาบละเว้น จนเย็นลำเกืองพิรุณ จะโลมลา